ลุงขายไอติม ซื้อหน่อยครับ ตอนนี้เลยลุง หนูเอารถอะไร ขายไอติม สวัสดีครับ มีรสอะไรบ้างครับผม
นี่ก็ที่มานิลามาที่
เนี่ย
ชาเขียวสตรอเบอรี่
คอยดูหน่อย
เอาไหน
ลุงขายยังไงครับ
ถ้วย20 บาท
ตัวละ20เดี๋ยวนะ ให้แฟนผมมาก่อน ขายดีไหมครับลุง
โอ้พอได้อยู่
พอได้อยู่มันร้อนอ่ะนะ อากาศร้อนๆ <laughs> เอาแล้วเอารถอะไร ลุงรีบไปขาย
นี่กลัวฝนนี่แหละมันไม่รีบ
กลัวฝน
เมื่อวานดีหน่อยหมดความฝนตก
เมื่อวานดีหน่อย
มีรสอะไรอ่ะ
ที่
<laughs> ปนกันได้ใช่ไหมครับ
รวมกันเป็น
งานพอดีเข้าบ้านแล้วฝนตก ตรงนี้หน้าฝน เข้าบ้านแล้วพอดีฝนตกก็ดีหน่อย
พอดีฝนตก
ตอนนี้ต้องรีบเลยเนี่ย มันหน้าฝน
ออกทุกวันเหรอครับลุง
ทุกวัน
ไปกับรถอันนี้
หาทุกวันได้ทุกวัน
หาทุกวันได้ทุกวัน
ถ้าฝน
ไปไกลไหมครับวันหนึ่งเนี่ย
หลายโลอยู่
หลายโลอยู่ ดู
มาเลยค่ะ
เท่าละ 20
พอดีเข้า บ้านฝนจะตกพอดี
ครับ
รับไหม
นั่นเลยค่ะ
ได้เลย
ตรงนี้ไม่ได้ไม่เหมือนช่วงก่อนตรงนี้ต้องรีบเลยหน้าฝน อันตราย
<laughs>
จ้า
อันนี้ผมให้ไม่ต้องทอนลุง
ขอบคุณนะครับ
เป็นกำลังใจให้ลุง
จะพอได้กินไป
<laughs> อ่ะแต่ผมขอถ่ายรูปกับลุงหน่อย
หาไปพอได้
ลุงสู้ชีวิตเห็นไหม <laughs> โอเคครับผมสู้ๆนะลุง <laughs>
พอได้กิน
แดดร้อนด้วยเนี่ย <laughs> โอเคสู้ๆครับสู้ๆครับ <laughs> เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้ลุงพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่น100บ่ต้องทอนนะพี่น้องเนาะเพิ่นไปละ แดดร้อน <laughs> ไม่อยากรบกวนเวลาเพิ่นหลายเพิ่นจะไปขายต่อนะพี่น้องเนาะ ไอ้ดูไอติมสิ ไหนดูนี่ อร่อยไหม
อะไร
<laughs> เบิ่งดิ
ชาเขียว
รสชาเขียวพี่น้องเอ้ย อืม
รสกะทิตัวเนี้ย แม่รสกะทิ
รสมีรสอย่างไรนะ
ชาเขียว ที่
ชาเขียวกะทิ20เดี๋ยวเบิ่งข้างล่างนะมีอย่างอีก
ไม่มีเลย
มีแค่นี้เหรอไม่ได้ใส่อย่างไรเหรอ อ๋อมันจริงๆมันมีเครื่องอยู่ บาลีกับบ่ได้หยังเพิ่นหลายไปหน่อยเพิ่นรีบไปขายลุงฮอนแดดเนาะไอติมเพิ่นเต็มทางอยู่เมื่อกี้นี่ เดี๋ยวรบกวนเวลาเพิ่น <laughs> อากาศร้อนอยู่ขายดีอยู่ดอก เพิ่นว่าขายดีอยู่อากาศมันร้อนๆอีกซิมีจังหน่อยดิ <laughs> อืม อืม
แบบเนี้ย
ครับครับ
สภาพผมน้ำไม่ได้อาบ
ครับผม ไม่ไม่อ่ะ โอเคบ๊ายบายพี่น้องเนี่ย
บ๊ายบายสบายดี
<laughs> วันนี้ก็ขอตัวก่อนพี่น้องเอกกำลังจี สวัสดีครับ มีแค่นี้เหรอ
จ้ามีแค่นี้แหละแล้วหมดแล้ว
เอาหมดเลย เหมายายหมดเลย
วันไหน
เอาหมดเลยครับ <laughs> ยายขายได้วันกี่บาทครับเนี่ย
100 กว่าบาท
วันละ100 กว่าบาท
อืม
อ๋อ มาผมช่วยใส่ ยายขายทุกวันเหรอครับ
ทุกวันนะทุกมันไม่ค่อยมีของ
แล้วผักนี่ยายมาจากไหนครับ
เก็บมาที่สวน
สวนยายเอง
จ้ะ
อ๋อ อย่างนั้นนะ ผมเห็นยายเหลือนิดเดียวแล้วจะได้กลับบ้าน
จ้ะจ้ะจ้ะ
ช่วยเหมา ใส่ด้วยกันเลยไปแล้ว
อ่า
อย่านับนะมีกี่ตะกร้า
กะเพราเลยนะ
เอาหมดเลยครับยายจะได้กลับบ้าน ยายอยู่กับใครครับ
จะลูกสาว
อยู่กับลูกสาว อ๋อ แล้วตาล่ะ
ตาเสียไป15 ปีแล้ว
อ๋อ เสียไป15 ปีแล้ว อ๋อ
แบบว่าแก ป่วยแบบเราไม่ต้องรักษาหัวใจล้มเหลว
ใครครับตาเหรอ อ๋อ
จะกล้าที่4 10 20 30
เดี๋ยวนับเลย
40 50 60 60 70
จะได้กลับบ้าน มะนาวสอง
จ้ะ
<laughs>
ไอ้นี่40 44
อีกสี่ก็60 อันนี้เท่าไหร่
จ้ะ 40
อันนี้สี่ก็เป็น100
มะนาว
ก็สองอันนี้100ถูกไหมครับ
จ้ะจ้ะ
แล้วอันนี้เท่าไหร่
20
อันนี้20
จ้ะ
เดี๋ยวผมเก็บตังค์ก่อน พอไหมล่ะ <laughs> อ่ะยาไปหมดเลย
จ้ะขอบคุณค่ะ
จะพอ
นี่ไงลูกสาว
สวัสดีครับ
ตัดนมด้วยมาจ้า
เหมาเห็นยายสงสารจะได้กลับบ้าน
จ้าจ้าขอบคุณมากค่ะ
ครับก็ยาย
เนี่ยหัวเรี่ยวหัวแรง
ยายอายุกี่ปีแล้วครับ
80แล้ว
80 ปี โอ้ยังแข็งแรงอยู่ โอ
ก็ไม่ค่อย้ได้ออกทุกวันน่ะนี่ไงเขาออกมาขายลูกสาว
ผักอันนี้เก็บเองหมดเลยเหรอครับ
จ้าสวนที่บ้านอ่ะ
ไปไปแม่ไปเลยให้ไปเลย
เอา
ให้ไปเลย
ไปเลย ไม่รู้จะไปทำอะไรกินเลยดิ เห็นยายนั่งอยู่สงสารจะได้ช่วยเหมาจะได้กลับ
ขอบคุณค่ะ
ไปบ้านนี่รู้นะบ้านหนูบ้าน
บ้าน
นี่ก็
หนูน่ะ
นี่
พักอยู่ไหนครับพักอยู่ไหน
บ้านหนู
บ้านตรงนี้
อยู่ตรงนู้นอยู่ไกลไหมฮะ
ไกล
ยายบ้านเข้าในเข้าใน
เข้าอยู่ข้างใน
จ้ะ
และอันนี้ได้เช่าเขาไหมครับ
นี่ของน้องสาว
ไม่เข้าพักกลางวันนี่เข้ากันโอ้ยโอ้ยเข้า
วันละ 20 กว่าบาท
อ๋อวันหนึ่ง
เช่าเขา วัน20
ขายตั้งแต่กี่โมงครับ
นี่ลูกสาวมันออกมาตี 5
ไม่แม่ไม่แม่
ตั้งแต่ตี 5อ๋อ
ร้านเรา
ได้วันละ 100 กว่าบาท
จ้าบางทีก็กว่าบางทีก็ขาด ก็ขายไปงั้นแหละอยู่กันสองคน
แล้วพอกินไหมล่ะครับอยู่กันสองคนนี่เหรอครับ
สองคนนี่แหละอีกคนนี้คนพิการได้เงินเดือน800ยายได้700แค่นี้
อ๋อ พี่เขาเป็นอะไรครับ
ไม่ได้กัดนมอ่ะ
กันมาทำหนูมาทำน้ำมาหมากัดอยู่
เพราะแต่ก่อน
หมากัด
เขาหมามันมากัดมาบอกว่ามันมา
ทีแรกเขาทำงานรับเหมาก่อสร้างไปกับพี่น้องอะนะ
ทำมา ทำงานบ้านทำงาน
แล้วนี่ไปตัดนมมา2 ปีแล้ว
อ๋อ
ไม่กล้าให้ทำงานหนัก กลัว
ครับครับแล้วก็ขายผักอย่างเดียวนี่ใช่ไหมครับอย่างอื่น
จ้าจ้า
ว่าจะรักกันเลยบ้าง
นี่
อย่างอื่นไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย
เปล่าไม่ได้ทำแหม
อ๋อ
นี่ทำงานหนักไม่ไหว
ไม่ไหวเราไม่ไหว
อืมทำงานหนักไม่ไหวครับครับ
ไม่ไหว
ถ้าไหวก็ไม่ต้องกลัว
อ๋อแล้วข้าวน้ำก็ หุงกินเองใช่ไหมครับ หรือซื้อเอา
ค่าน้ำ ค่าน้ำมาเดือนละ200
ค่าน้ำเดือนละ200
ค่าไฟวันนี้ผ่าไป500
โอ้
ได้มั่งเสียมั่ง ได้เงินคนแก่มั่ง
อ๋ออ๋อ
ได้เงินคนพิการ
ยายชื่ออะไรนะฮะชื่ออะไรเพื่อ
ป้าปิ่นจ้า ป้าปิ่น
ป้าปิ่นอ๋อเผื่อได้มารอบหน้าเผื่อได้แวะ
จ้า จ้าขอบคุณจ้า
สู้ๆนะครับ ครับครับครับผมไปก่อนไป ครับ